สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะนำพาทุกท่าน ไปเยี่ยมชมวัดคันธารามหรือวัดทุ่งอ้อนะครับ หรือที่เรียกกันว่าวัด 4G เชียงใหม่ทำไมถึงเรียกว่าวัด 4G ก็ลองติดตามชมกันนะครับ ตามป้ายแนะนำนะครับก็บอกว่ามีจุด ที่ต้องสักการะอยู่ 9 จุดด้วยกัน ผมก็จะได้นำพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสักการะในแต่ละจุดกันนะครับ ถ้าเริ่มจากทางเข้าวัดด้านหน้าท่านก็จะได้พบกับลานระฆัง 189 ลูก มีความเชื่อว่าถ้าได้ตีระฆังครบทุกลูกที่นี่จะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังก้องกังวานเหมือนเสียงระฆังเวลาตีให้หันไปทางทิศตะวันออกหรือหันหน้าไปทางหน้าวัดนะครับสำหรับผู้หญิงให้เดินบนซ้ายผู้ชายให้เดินบนขวาครับ ติดกับลานระฆัง 189 ลูกก็จะเป็นทางเข้าสู่ลานปฏิบัติธรรมนะครับเป็นศูนย์วิปัสสนาสากลของวัด มีไว้สำหรับให้ปฏิบัติธรรมและใช้ในกิจกรรมทางพุทธศาสนา ตรงลานนี้ก็จะมีพระมหาเศรษฐีนวโกฏให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชากันนะครับรวมถึงลานนี้จะประดิษฐานรูปปั้นหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อสมปรารถนาและหลวงพ่อยิ้มนะครับให้สามารถมากราบไหว้ขอพรกันได้ครับ สำหรับประวัติของวัดคันธารามหรือวัดทุ่งอ้อนั้น วัดคันธารามหรือวัดทุ่งอ้อตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่ฮอดตำบลสันกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายมีเนื้อที่9 ไร่ 2 งาน 33 ตารางวา เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปีพุทธศักราช 2485 โดยมีพระครูใจ ติคะปัญโยพร้อมคณะศรัทธา ได้ร่วมกันก่อตั้งซึ่งเป็นการย้ายมาจากวัดทุ่งอ้อน้อยภายในวัดมีหลายโซน มีทั้งโซนที่เป็นจุดกราบไหว้ขอพรมากถึง 9 จุดด้วยกันนะครับและมีโซนที่เป็นรูปปั้นและเป็นจุดถ่ายรูปสำหรับเด็กๆเป็นวัดที่มีความสมัยใหม่มากตอนนี้โด่งดังเรียกได้ว่าวัด 4G มีดีไม่มีเบื่อวัดที่สวยงามสะอาดสงบเที่ยววัดได้บุญแถมได้ถ่ายรูปด้วยครับ จากลานปฏิบัติธรรมที่เราได้เดินมาเรื่อยๆตาม ลำตัวของพญานาคนะครับ ก็จะมาสู่ จุดที่เป็นด้านหัวของพญานาคก็คือ พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ให้เราสามารถกราบไหว้สักการะขอพรกันครับ คำกราบไหว้ก็ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วสวดว่ากายเยนะวาจายะ วะเจตสาวา อิมังสิริสัตตนาคราชัง อหังวันทามิสัพพทา สัพพโสถีภวันตุเม อีกจุดหนึ่งที่โด่งดังและขึ้นชื่อของวัดคันธารามก็คือท้าวเวสสุวรรณครับ ทางวัดคันธารามได้ประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณบริเวณด้านหน้าวัด ให้นักท่องเที่ยวได้มากราบไหว้ขอพรกันที่วัดด้วย ท้าวเวสสุวรรณเป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง โดยส่วนใหญ่เราอาจจะรู้จักท่านในรูปร่างลักษณะของยักษ์ตัวใหญ่ถือกระบองไว้ที่ระหว่างขา เป็นปางหน้ายักษ์ ปางนี้จะปกป้องคุ้มครองภัยจากสิ่งไม่ดี และท้าวเวสสุวรรณมีปางที่เป็นหน้าเทพด้วย โดยปางนี้ผู้คนจะนิยมขอพรในเรื่องของความรักและคู่ครอง นอกจากนี้ที่วัดคันธารามยังมีท้าวเวสสุวรรณปางประทานพรสำเร็จทันใจ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ผู้คนนิยมมาขอเรื่องโชคลาภเงินทอง การงานและชื่อเสียง บอกเลยว่าขอแล้วสำเร็จแบบปังๆแน่นอนครับ จุดถัดไปคือลานนวมหาบูรพาจารย์ ลานกว้างใต้ร่มโพธิ์ประดิษฐานรูปปั้นพระอริยสงฆ์9องค์ ได้แก่ ครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย หลวงปู่ทวด หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ดูพรหมปัญโย สมเด็จพระนพรัตน์มหาเถรคันช่อง หลวงปู่เทพโลกอุดร สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และหลวงปู่ใจ ติขปัญโยครับ แม่ฉันต้องได้ไปวัด พ่อฉันต้องได้ไปวัด ลูกฉันต้องได้ทำบุญ ตาฉันยายฉันต้องได้เซลฟี่ กิ๊กของฉันต้องมานะวัดนี้ ทางวัดมีเหล่าการ์ตูนแอนิเมชั่น พร้อมคติธรรมสอนใจเข้าใจง่าย สอดคล้องกับยุคสมัยได้ดีครับ จุดนี้คือศาลาบูรพมหากษัตริย์ ภายในศาลามีรูปปั้นบูรพมหากษัตริย์ให้ได้สักการะ เช่น พระนางจามเทวี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ อีกทั้งยังประดิษฐานพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์และหลวงปู่ดูพรหมปัญโย พร้อมทั้งบทสวดมหาจักรพรรดิให้ได้สวดกราบไหว้สักการะบูชากันด้วยครับ ถัดจากศาลาบูรพมหากษัตริย์ ก็ยังมีศาลาพระประจำวันเกิด 9 วัน รวมพระพุทธรูปปางประจำวันพระเกศเสวยอายุ ซึ่งเป็นปางที่หาที่กราบสักการะยากมาก สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดวันอะไร สามารถมาสักการะได้ที่นี่ครับ บริเวณหน้าวิหารหลวงก็ประดิษฐานหลวงพ่อปลดหนี้ให้ได้กราบไหว้สักการะบูชากันด้วยครับ บริเวณหน้าวิหารหลวงถัดจากหลวงพ่อปลดหนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานพระศิวลีมหาเถระให้ได้กราบไหว้สักการะบูชากันครับ ภายในบริเวณวัดมีรูปปั้นตัวการ์ตูนอยู่มากมายเลยนะครับ ในภาพก็เป็นโงกุลและคูดิลินนะครับ เด็กๆต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะครับ มาวัดแล้วได้ถ่ายรูปกับตัวการ์ตูนครับ ทางขึ้นวิหารหลวงบริเวณบันไดนะครับทั้งทางด้านซ้ายและด้านขวาก็เป็นที่ประดิษฐานของพระมหากัจจายนะนะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่ประดิษฐานของ พระอุปคุตมหาเถระนะครับให้เราได้สามารถกราบไหว้ขอพรทางด้านโชคลาภนะครับ ภายในพระวิหารหลวงประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สำคัญของวัดได้แก่ พระพุทธโสธรองค์ทองคำหลวงพ่อพระฝนแสนหาที่มีอายุเกือบ700ปีและพระพุทธชินราชครับ จุดนี้คือศาลาโพธิปัญญาหรือศาลาพระเจ้าสองพี่น้องประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณสองพี่น้องอายุกว่า100 ปีครับ จุดนี้มีมอเตอร์ไซค์สีสันสดใสนะครับ ให้มาถ่ายรูปกันได้อย่างจุใจ มาวัดนี้ เจอทั้งคนชรา วัยกลางคน วัยรุ่น และเด็กๆ ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ จุดนี้มีป้ายเขียนไว้ว่า รวยกว่าไอ้ไข่ก็แม่นี่แหละค่ะ เป็นจุดขอพรแม่นางกวักเงินทองทรัพย์แสนล้านครับ คาถาบูชาแม่นางกวักเงินทองทรัพย์แสนล้าน ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทุสะนิมะทะนัง โภคา เอหิ อาคัจเฉยะ อาคัจฉาหิ เอหิ จิตตัง ปิยังมะมะ และจุดนี้คือฆ้องหลวงมหาลาภนะครับ ฆ้องหลวงบารมีหลวงพ่อพระฝนแสนหา มีความเชื่อว่าใครที่ได้ตีฆ้องใบนี้ จะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทุกสารทิศ จะมีแต่คนรู้จักนับถือ ทำอะไรก็จะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า มีวาจาที่ก้องกังวานเหมือนเสียงฆ้องครับ จุดนี้คือระฆังหลวงนเรศวรปราบหงสา เป็นระฆังหลวงที่สร้างเพื่อถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และยังสามารถลอดท้องพญาช้างหลวงมงคล เพื่อความเป็นสิริมงคล ช่วยให้รอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆ และสะเดาะเคราะห์ร้ายได้ สำหรับผู้หญิงให้ลอดวนทางซ้ายมือ ส่วนผู้ชายให้ลอดวนทางขวามือ โดยให้ลอด 3 5 หรือ 9 ครั้ง จากนั้นอธิษฐานจิตแล้วตีระฆังหลวง 9 ครั้งครับ จุดนี้คือน้ำตกจำลองนะครับ ตั้งอยู่ด้านหน้าศาลากลางน้ำ บรรยากาศสดชื่นและร่มรื่นสุดๆเลยครับ ศาลากลางน้ำมีชื่อเต็มว่า ธรรมศาลาพระนาคปรกมหาจักรพรรดิเงินล้าน เป็นที่ประดิษฐานพระนาคปรกมหาจักรพรรดิเงินล้าน มาไหว้ขอพรกันได้ และรอบๆศาลายังสามารถปล่อยปลาและให้อาหารปลาด้วยครับ จุดนี้เป็นที่ตั้งของพระอุโบสถนะครับ ก็อยู่บริเวณข้างๆวิหารหลวง และด้านหลังวิหารหลวงก็เป็นที่ตั้งของพระมหาเจดีย์นะครับ ก็สามารถกราบไหว้สักการะบูชากันได้ครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมนะครับ และได้มาร่วมสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดคันธารามหรือวัดทุ่งอ้อกันนะครับ ก็เป็นมงคลชีวิตในโอกาสถัดไป ก็ขอให้ท่านติดตามรับชมกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ